สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมี่ลูกชาวนา มื้อนี้พอตะคอมกับพาพี่น้องมางาน แจกพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านหัวนํ้าส้างเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้ก็พา ย่าเฒ่าคอมมา พี่น้องทางย่าเฒ่าคอมเนาะผู้ที่ชื่อเพิ่นเสียนี่ก็แม่นบ่าวหยังบ่าวเนย ตอนนี้เราก็มาฮอดงานแล้วพี่น้อง
เจ้าบ่มีก็ซื้อแห้งกระติกว่าเฮา
ไปกินทานพ้นห่างมากินแต่ทอดปลานี้แต่ไปคนสุกก็ได้กินที
เออ
ก็มาคู
กับทางนี้
เขาก็เห็นได้เขาได้เด้อเอามาเสนอเอาโครงการ
ยังว่าแล้วพระเจ้าเสนอเอาแล้ว
เออมาจัด ได้แค่ขี่รถแต่ที่ถึงมาจัด
คันแน่
ที่คันบอกมันเด้อเจ้าจันเจ้าคันลูก
ตอนนี้ก็พาพี่น้องออกมาเลาะทางนอกพี่น้องเอ้ยนี่มาเบิ่งอันนี้ สะกอก เพิ่นเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้มาเบิ่งนำเพิ่นพี่น้อง
มีบ้านจังว่าเขานะเอา
อามาแล้วแม่กระโตกพาสิไปยอนลูกอีต้วน
เอามาปานสิแบ่งมาสักหน่อย
เฮ็ดหยังนี่
ทอดเขียบหมู
ทอดเขียบหมู
ไปจะไปยอ ไปเท่าแล้วจะเอาไปแล้วว่ะ
เออเอาไปหาเก็บไปล่างก็ได้มันอันนี้แหละ
อ่าทอดเขียบคือบ่ทันแห้งปานใด
ที่แล้วเขียบใส่มา
เออ ตัวนี้บ่
แล้ว เห็ดยังเกาะจะพา เอาสิเอาไปยังน่ะเอาไปให้กระเจ้ากินนะบ่
เออเอาหน่อย แม่นกเด้อ
บริยาก ต้มแล้วก็บริยากนะ
เออนะนี่แล้วเนาะ
กระเป๋าลาดเด้ออยู่ไหนเด้อป้าลาดอยู่ไหน
เจ้าบ่เฮ็ดสบาย
เอานั่นบ่วงนั่นบ่วงเอาเด้อ บ่วงแล้วก็พัก
หืม ก็สิบ่ปบเบิดบ่ อืมสาวหงพี่น้องเอ้ย กินหยัง
ปลา
กินต้มปลา สำเนียงทางจำจำพรสิเว้าแนวนี้นะพี่น้องเขาสิว่าต้มปลาพี่น้องเอ้ย หลังจากโม่แล้วพี่น้องทางญาติพี่น้องก็แต่งกับข้าวมาให้กิน
กินข้าว
โดยโดย เมนูอาหารก็แม่นต้มปลาแล้วก็หยัง ต้มปลาแล้วก็ลาบซีน มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนกินข้าวนำกันพี่น้อง ส่วนวันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางนอกพี่น้อง
นี่อาจารย์นะ
ทางแผนกแม่ครัว
จับไปแล้วเบิ่งว่าแล้วกัน
สาวเพ็ญได้ยังมาแจกมันเนี่ย เออ มาขาย โอ้
แม่โม่ล้อเสียงเออ
มันมาขายใหญ่มวยนั่น
เอาเปียกหมูเลย มันก็ไม่ใหญ่ดอก
มักแต่เนาะใหญ่เนาะ
อามาอีกเยอะเพิ่นใหญ่นะ
อะไรมักใหญ่อีกเลยนะ
พอแล้วสิปาดทางนี้ยายทางนี้มา
ทางในได้หมดเลย
มันจะบ่ยากเยอะ
เล็บดำๆมันร้อนมาเลยนะ ปานโง่
อันนี้จักเขาเจ้าเป็นหยังพี่น้องเลย เขาเจ้าลี่ วันนี้ก็ทั้งแผนกล้างถ้วย อันนี้ก็แม่นทั้ง สาวๆเพิ่นพี่น้องตอนไปใกล้เพิ่นลี่พบกล้องพี่น้องเอ้ย บัดทำมาใกล้เพิ่นก็เลี้ยวเปิดเผยหน้าขึ้นมา อันมีสาวเหมียวสาวสอยพี่น้องอยู่หั่น ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องมาสัมภาษณ์สาวเพ็ญพี่น้องเห็นอันน่ะ เห็นเพิ่นอันน่ะคายผ้าอัดปากพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋พยาธิทางนี้มันรุนแรงแท้บ่
บ่แม่นของเฮาได้ขาย
อืม
นี่ผู้ขายน่ะ
ขายบ่
ผู้นี่ผู้ขายผู้เฮา
เอาไปขายแผ่นแนวใดเนาะนี่
ไปละพัน
แผ่นละพัน
ไปละพันซื้อโหลดแล้วขายเครื่องออนไลน์
ขายเครื่องออนไลน์เนาะ
นับแต่
ผู้ใดอันน่ะจื้อหน้าจื้อตาเพิ่นก็มาซื้อซอยเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายเครื่องออนไลน์พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นปิดหน้าปิดตาพี่น้องเพราะคอมก็บ่เห็นดอก
ช่วงนี้วัดระบาด
วัดระบาดเนาะ ทั้งคนนำสร้างนี่วัดระบาดหลายเนาะจังไดโอ้ชมพอจงขายผ้าปิดปาก <laughs> บัดนี้ก็สิมาสัมภาษณ์สาวสอยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
<laughs> สาวสอยบ่แม่นไผดอกพี่น้องเอ้ย น้องบ่ตะคอมเองพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเพิ่นผู้ไกลดอกเพิ่นอายกล้อง สาวซอยโป๊บพี่น้องบัดนี้ยังสาวพร สาวพรนี่คนดังนะพี่น้องไอ้สาวพรนี่ <laughs> ฮักสาวสาวพรผู้นำสร้างนี่สิผิวพรรณอันนั้นมีออร่าจักหน่อย <laughs> อันนี้ก็หลาน หลานสาวพี่น้องลูกอันน่ะสะวง เพิ่นยังมีลูกหลาเด้เนาะจักคนก็ลูกหลา เฮาก็บ่ได้มาแต่เฮิงเฮาลงแล้ว
เสือดำๆนะ
ซื้อได้ลูกเพื่อนดำ ชื่อพลบ่เท่านั้นบ่
ง่าย
ยังว่ายังมีเติมอีก
ผู้เล็กน้อยก็จุ่ม
พอคอมเข้ามาก็ เห็นพี่น้องเอ้ยเห็นผ้าอัดปากขายพี่น้อง ไปแต่ละบ่อนก็บ่เห็นดอกมา บะเมืองจำพรนี่ มีผ้าอัดปากขายหลายพี่น้อง สงสัยเพิ่นย้านแฮงพี่น้องเอ้ยหักบ่เป็นหยังดอกป้องกันไว้ดีกว่าบ่ป้องกันพี่น้องเอ้ย หากจั่งใดก็คัน เห็นเพิ่นโชว์ออนไลน์ก็อย่าลืมทักชื่อนำเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยชื่อจั่งใดผู้ขายเครื่องออนไลน์นี่ ชื่อปุ้ยเนาะ เพิ่นก็ขายอันนี้ผ้าปิดปากให้น้องเป็นอาชีพเสริมเนาะบ้านเฮาก็บ่มีหยังหลาย มาถ่ายผู้นี้พี่น้องเห็นแต่เฮิงนั่นแหละ
ไหน อ้าโตได้สองหมื่นแท้กูมัน
แซ่บ แซ่บแห้งบ่จังได
หืม
แซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แน่เขียนลิ้นแล้วเฮากันบาดนี้นะ
โอ้ พูด
บ่บ่จักแต้มนี่กินตลอดเอาเหล้ามากูแน่ เหล้ามาเหล้ามา
เอาดาวมา
โอ้ย
เขาบอกเขาบอกคนกินเหล้าดิ
บ่
โอ้ตายมัน อย่านะเฮา มีเหล้า
กินแล้วนะกินแบบคำใหญ่ๆก็จะบ่นเลย
โอ้นอนเพียวะเลยเลย
อ่านี่ทางแผนกตัก สาวซอยย่านกล้องพี่น้องเอ้ย
แอนกับภูมิพี่น้องเมืองนอก เว้าไปหา
เขาไม่ได้ลินเพชรพี่น้องเมืองนอกกูแต่เขาเฒ่า
เจ้าก็บอกในโรคโควิดนั่นมันระบาดแล้วแล้วว่าสิเอาอนามันซอยเรือหน่อยเด้อ
เดี๋ยวกินอีกนะกิน
กินกุ้งเลย
ไปกินในสาย โอ้มันได้จะไปกินกุ้งบอกกันเด้อ
อืมบอกเดิมล่ะ
ไม่บอกว่า
บ่ได้
มองเห็นอยู่หักหักเฟซตัวนั้นหมอคอมจัดการเรียบร้อยผมจะบอกเปิดอยู่คอม
ยังคอมบ่อยู่พุ่นน่ะเพชรยังซื้อได้เออ
น้อยน้อยกว่านี้
แห้งได้
บาดน้ำใส่กับพี่น้องเพิ่นทางบ้านหัวน้ำสางนี่มัน เพิ่นใส่น้ำสางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันทางก๊อกก็ทางบ่ได้มักหินเป็นมักหินในมักมีอะนะพี่น้อง แบบว่าทางก๊อกบ่ได้มันเจือนเลยเฮ็ดน้ำสางเอาแต่สิได้ล่ะพี่น้องน้ำสางนี่ก็ได้ อันนี้ก็แม่นภาพรวมในงาน ตอนนี้เพิ่นกำลังสิไปถากสีเสียดพี่น้องเอ้ยพอคอมหาก็เห็นต้นสีเสียด เกิดมาหาก็เห็นพี่น้องต้นสีเสียดนะก็ได้
เนี่ยก็แก้วเขี้ยวมากก็สิ เนี่ยก็เจ้ากินมา ได้พันกว่าปีเลยต้น
คันพันก็
พันกว่าปีเลยต้นที่เสีย
พันกว่าปีแล้วบ่นี่นะ
เอ้ยเต็งหึง
ว่าบ่คือสินั่นแท้โอ้
ปู่จักภาษาเนี่ย อ่ะก็แม่นเลย เบิดตั้งแต่เท่าคน
เออ
ต้นเฮาต้นให้บ้านเฮาก็ยังได้เป็นพันกว่าปี
ต้นสีเสียดใหญ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าพันกว่าปีแล้วชาวบ้านเพิ่นว่า พอคอมก็ เคยมาก็บ่เห็นต้นสีเสียดจักเทื่อพี่น้องหาก็เห็น
ว่าอีกแล้วแต่ในเขามาแต่ แม่ เห็นมันหักบ่ต้นมันใหญ่ทำนี่แต่เขาบอกเขาจะปลูกแต่เฮิงแล้ว
ต้นก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ยบางใดเนี่ยพอคอมซูมเข้าไปใกล้อันนี้ก็ซูมไปไกล
ตะกี้มันหักต้นชำกุกอันนี้กุกงิ้วนี่ทำว่าเป็นพัน
มันเป็นหมากนะพี่น้องเอ้ยพวกโอ้ยต้นงาลาย
เออหักต้นน้อยเห็น ต้นน้อยหักบ่ได้ใหญ่ปานนี้ว่าแต่เฮิงแล้วแต่เช็ดของปนาผู้ปลูกแม่ตัวเขาน่ะปลูก
ไอ้ต้นสีเสียดเขี้ยวหมากพี่น้อง บัดคลิปวิดีโอเฮามาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี